เปลี่ยนจากภาพน่าเบื่อให้กลายเป็นแอนิเมชันแบบมือวาดภายในคลิกเดียว สอน AI ใน Canva ครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรร ปั้น Youtube เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาลุยกันเลยนะครับ ในการเปลี่ยนรูปภาพธรรมดานะครับ ให้กลายเป็นวิดีโอแบบมือวาดนะครับผม เริ่มต้นนะครับ ให้พี่น้องเลือก template ก่อนเลยนะครับ ให้เราเลือกเป็นแบบวิดีโอไปเลยบึบนะครับ ตรงนี้นะครับพอดีผมจะทำเป็นวิดีโอแนวตั้งนะ ผมก็เลยเลือกเป็นวิดีโอมือถือ แต่ถ้าท่านไหนครับจะทำเป็นแนวนอนนะครับ ก็เลือกเป็นวิดีโอแนวนอนแบบนี้ได้เลยนะครับผมเอากดเข้าไปได้เลยครับปึ๊บตรงนี้นะครับพี่น้องก็สามารถเตรียมรูปภาพเอามาไว้ให้พร้อมก่อนได้เลยนะครับ อาจจะเป็นรูปถ่ายของเราก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นรูปภาพกราฟิกที่เราได้เตรียมมาเรียบร้อยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ผมก็กดไปที่คำว่าสร้างพื้นที่ว่างเปล่าเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เจ้าตัว Canva ก็จะเปิดโปรเจกต์ใหม่ขึ้นมานะครับผมอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้ผมใช้ Android นะครับ จะเป็นสีม่วงแบบนี้นะอ่าแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับให้พี่น้องนะครับ สังเกตที่ด้านล่างนะครับผมอ่าที่ด้านล่างนะครับ ให้เราไปเลือกตรงคำว่าแอปนะครับ ตรงด้านล่างนะ มันจะมีคำว่าแอปอยู่นะครับ กดที่คำว่าแอปเลย เพราะว่าเราจะต้องไปเลือกเจ้าตัว Speed Paint นะครับ ที่เป็นแอปที่อยู่ใน Canva เอามาเตรียมพร้อมใช้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับพี่น้องก็ Search ค้นหาด้วยคำว่า Speed Paint ได้เลยนะครับอ่าขึ้นมาแล้วครับ อันนี้นะครับ Speed Paint นะครับผมจิ้มเข้าไปเลยครับอ่าเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมกดเข้าไปเลยเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ หน้าต่างตรงนี้ก็ให้พี่น้องเลือกไฟล์ที่เป็นรูปภาพที่เราจะเอามาทำเป็นแอนิเมชันแบบมือวาดนะครับ กด choose file ได้เลยครับอ่าตรงนี้นะครับผมเราก็สามารถเลือกรูปจากในโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยนะครับผมอันนี้ผมเตรียมรูปเอาไว้แล้วนะ ก็คือรูปนี้นะครับอ่าโอเคนะครับผมต่อมาครับผมก็ต้องบอกก่อนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เดือนธันวาคมนะ ผมได้ทดลองใช้เจ้าตัวฟังก์ชันนี้กับในมือถือแล้วนะครับ ถ้าเป็นรูปภาพที่เป็นพื้นหลังขาวตามปกติ ก็จะใช้งานได้เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรูปภาพถ่ายทั่วๆไปเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีปัญหาบ้างในบางครั้งนะครับผมนะแต่ถ้าในคอมเนี่ยจะรูปแบบไหนเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับผมนะแต่ผมคิดว่าอนาคตมันก็จะใช้ได้เหมือนกันนั่นเอง แต่ต้องขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับ อันนี้ก็คือเป็นไฟล์รูปภาพที่ผมเอาเข้ามานะครับ ผมเป็นภาพนิ่งนะ ผมจะใช้พื้นขาวนะครับผมเพราะว่า ในมือถือนะตอนนี้เนี่ยพื้นขาวก็จะทำงานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม ถ้าพี่น้องอยากจะได้ แอนิเมชันนะครับที่มันดู smooth มากๆนะครับ ก็เลือกเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็อาจจะใช้เวลานานในการทำนิดนึงนะนะครับ แล้วก็ Sketch Duration ก็คือระยะเวลาในการวาดนะครับผมพี่น้องจะเลือกเท่าไหร่ก็ได้นะ เดี๋ยวผมขอเลือกเป็น ห้า วินาทีก่อนละกัน จะได้ไม่นานเกินไปนะครับ นะแล้วก็ในส่วนนี้นะครับผมก็คือรูปภาพของเราเนี่ยมันมีสีนะ อ่าแล้วก็พี่น้องก็เลือกตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะให้มันเติมสีให้หรือเปล่านะครับ อ่าผมเลือกให้เติมให้ดีกว่า นะครับ สักประมาณ สาม วิกำลังสวย จะได้ไม่นานเกินไป นะครับ เสร็จแล้วครับตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะให้เราเนี่ยใส่มือลงไปด้วยเปล่าอ่าผมแนะนำว่าใส่ก็จะดูดีนะครับผม แล้วตรงนี้เขาบอกว่าตอนที่วาดจบเนี่ยจะค่อยๆมือค่อยๆหายไปไหมอ่ะอันนี้ก็แนะนำว่าจัดไปเลยครับผมกดติ๊กถูกไปเลย นะครับ ตั้งค่าแค่นี้เองนะครับผม เสร็จแล้วเราก็กด Animate Image ได้เลยนะครับปึ๊บ อ่านะครับผม ถึงขั้นตอนนี้นะครับผมเราก็รออย่างเดียวเลยนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทดลองแล้วนะครับ มันก็จะรอประมาณสัก หนึ่ง นาทีได้ นะครับ ระหว่างนี้พี่น้องก็ ไปนั่งพักทานกล้วยก่อนก็ได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลังจากเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรครับ อ้าวตรงนี้หลังจากกินกล้วยไปหนึ่งนาทีแล้วครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับผม อ่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่มย้อนกลับไปได้เลยนะครับปึ๊บ อ่าเห็นไหมครับผมตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าต่างที่ทำเสร็จแล้วนะครับ หน้าที่ของเราก็คือว่าเราก็ขยายมันให้เต็มจอซะเลยนะ มันจะได้ดูดีนะครับ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าตัวนี้ขยายเต็มจอก่อนนะปึ๊บ อ่าโอเคครับผมเรามาพรีวิวดูกันดีกว่านะครับผมดูครับปึ๊บ อ่านี่แหละเห็นไหมครับผมพี่น้องทุกท่านว่า จากรูปภาพธรรมดา มันก็กลายเป็นรูปวาดที่แบบว่า น่าสนใจมากยิ่งขึ้นเลยเห็นไหมครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะต้องใช้เจ้าตัวโปรแกรมเสริมที่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมแล้วก็อาจจะใช้เจ้าตัวโปรแกรม After Effects ก็ค่อนข้างยากอีก ยุคนี้ง่ายจริงๆเลยนะครับผมเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่น้องก็สามารถที่จะส่งออกไฟล์ นะครับ ส่งออกไฟล์เพื่อที่จะให้มันเป็นวิดีโอได้เลยนะครับ กดที่มุมบนขวาตรงนี้นะ อ่าแล้วก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็เลือกเป็น เอ็ม พี สี่ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับผมอ่านะครับเสร็จแล้วตรงนี้นะครับผมเราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมอ่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะพี่น้องท่านไหนนะครับ ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีข้อสงสัยอย่างไรก็สอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามให้นะครับนะเดี๋ยวผมก็จะมาสอน AI ใน Canva ซึ่งมีอีกหลายตัวเลยที่เรียกได้ว่าเยี่ยมมากๆเลยครับ ในคลิปต่อๆไป เดี๋ยวจะมาแนะนำเพิ่มเติมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ลงมือเฮ็ด